วิธีทำ Google Form นะครับ ให้ไปที่ Google Chrome นะครับ Google Chrome เนี่ยต้องลงทะเบียนตัว บัญชี Google ก่อนนะครับ นะ บัญชี Google เนี่ย มันจะมีชื่อเรา อยู่ตรงนี้นะ ค้นหาคำว่า Google Form Google Form F O R M ฮะ นะ นะครับก็เอาไป sign in ตรง Google Form นี่นะครับ เห็นไหม ทีนี้เนี่ยถ้ามันยังเรายังไม่ลง ลงทะเบียน Google เราก็ไปลงทะเบียนตรงนี้นะครับ นี่ เราก็ใส่ Gmail ของเรานะเพื่อล็อกอินนะครับ ทีนี้เราก็จะทำแบบฟอร์มนะครับ แบบฟอร์ม
เกร้องเป็นคือมันนี่บ่
ตรงนี้ใส่ใส่ชื่อนะครับแล้วก็คำถาม นะครับแล้วก็คำตอบ
อย่าเล่านะพวกอย่างนั้นมันนั่นเด้อ เมื่อนั้น
อ่าใส่ชื่อ รายชื่อ ผู้ เข้าร่วมงาน โอ พี พี อุบล <coughs> ครั้งที่สอง อย่างนี้ครับ วันที่
เมื่อตะแทงก็มี
วันที่สามมีนา
ร้องเพลงไปใช้อารมณ์
สองห้าหกเจ็ดนะ เวลา สิบสอง จุดศูนย์ศูนย์ถึงสิบเจ็ด จุดศูนย์ศูนย์อ่ะ นะ นี่พอมาแตะตรงนี้ชื่อมันก็จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ นะ
บอกนี่กูเมื่อย
ทีนี้คำถามเราก็มาใส่คำถามนะครับ คำถามก็คือหนึ่งชื่อนะ ชื่อ นามสกุล นะครับ ส่วนตัวเลือกเนี่ยให้เขาพิมพ์ พิมพ์ก็คือคำตอบสั้นๆอ่าเขาก็จะพิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ
ขับรถไปไหน เขาถ่ายรูปอะไร
อ่าทีนี้ก็มากดบวก เพิ่มคำถามนะเพิ่มคำถามอยู่ตรงนี้นะครับ
เบาเลย
อ่ากดจำเป็นอยู่ตรงนี้นะครับจำเป็นก็คือมันจะขึ้นดอกจันสีแดง ถ้าเขาไม่ตอบมันจะไปข้ออื่นไม่ได้นะครับ กดจำเป็นนะครับ กดเพิ่มคำถามนะครับ ข้อสองเบอร์ ติดต่ออ่าว่าติดต่อ มันก็ตอนนี้ก็เลือกคำตอบสั้นๆนะครับ อ่า ใส่จำเป็นเข้าไปนะครับ แล้วก็กดบวกเข้าไปอีก นะกดบวกเข้าไปอีก เบอร์โทร แล้วก็ผู้แนะนำนะ นะครับ ผู้แนะนำชื่อผู้แนะนำ นะชื่อผู้แนะนำ ชื่อผู้แนะนำก็ทำตอบสั้นๆเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ ผู้ติดตาม นะแล้วก็ใส่ชื่อใส่อะไรครับผู้ติดตาม
สองเครื่องเลย
ผู้ติดตาม ตอนนี้ก็ ใส่ ตัวเลือกนะครับใส่ตัวเลือกก็คือเราก็พิมพ์คำว่าอ่าหนึ่งคน อันที่สองก็สองคน นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับนะตัวเลือกอื่นๆ อันนี้ก็ อันนี้ก็ให้เขากรอกเองนะครับกรอกเองได้
มึงเล่าอะไรอยู่เองนี่
สามคน อันนี้ก็
เอาขึ้นต้นเลยไหน
ระบุ
เออขึ้นต้นเลยไหน
ในผู้ติดตามนะ ก็จากนั้นพอเราทำเสร็จแล้วเราก็ กดดูนะครับ กดส่งตัวนี้นะครับ กดแชร์นะครับ
นวดหลังพวกเรา
นี่กดแชร์ ก็คัดลอกลิงก์นะคัดลอกลิงก์ตัวนี้ส่งให้ หรือจะตัดเป็นแบบสั้นนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ นะ มันก็จะเป็นทีนี้เวลาตอบกลับเราก็มาดูตรงนี้นะครับ การตอบกลับ นะ เราก็ส่งให้เขาเลยนะครับ นะไปดูดูตัวอย่างนะกดตรงสามจุดนะครับ ไปดูดูตัวอย่าง อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ แชร์เลยกดข้างบนเนี่ยนะครับ กดแชร์เลยนะ กดแชร์ กดแชร์เข้าไปใน ไลน์ เลยนะครับ นะกดแชร์ไปที่ ไลน์ ได้เลย นะ เรียบร้อย